โอเคครับก็กราบเรียนท่านผู้อำนวยการนะครับแล้วก็ท่านรองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการนะครับซึ่ง วันนี้นะครับทางงาน สื่อการเรียนการสอนนะครับได้รับมอบหมายจากท่านรองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ แล้วก็เป็นโครงการจากวิทยาลัยนะครับได้สนับสนุนงบประมาณให้ดำเนินการจัดนะครับโครงการพัฒนาความร่วมมือเพื่อพัฒนาอาชีวศึกษาไทยกับต่างประเทศนะครับก็โดยเป็นการอบรมภาษาเกาหลีสำหรับคุณครูแล้วก็นักเรียนนักศึกษาที่มีความสนใจเข้าร่วมการอบรมนะครับก็โดยรวมเนี่ยก็มีจำนวนผู้เข้ารับการอบรมนะครับเป็นคณะคุณครู และบุคลากรทางการศึกษาเนี่ยสิบห้าคนนะครับแล้วก็มีนักเรียนนะครับเข้าร่วมที่สนใจนะครับเข้าร่วมการอบรมอีกสิบห้าคนนะครับเพื่อจะได้ รวมทั้งทั้งหมดเลยก็คือสามสิบคนนะครับในการอบรมซึ่งหลักสูตรนี้ก็เป็นการอบรมหลักสูตรเก้าสิบชั่วโมงนะครับโดยมีท่านวิทยากรนะครับซึ่งเราได้รับเกียรติจากท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุภาพรบุญลุ่งนะครับก็เป็นประธานโครงการอบรมภาษาเกาหลีสำหรับบุคคลภายนอก แล้วก็เป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชาภาษาเกาหลีคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับเป็นวิทยากรในการให้ความรู้กับผู้เข้ารับการอบรมตลอดทั้งเก้าสิบชั่วโมงนะครับซึ่งในวันนี้นะครับก็เป็นพิธีเปิดนะครับก่อนที่จะได้เป็นการเรียนตามเวลาปกติแล้วเราจะเรียนกันเนี่ยก็คือ สิบแปดนาฬิกาจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของแต่ละวันนะครับซึ่งในวันนี้ก็ ขอเวลาในการประกอบพิธีเปิดสักเล็กน้อยนะครับก่อนที่จะได้เรียนเชิญท่านผู้อำนวยการกล่าวเปิดนี่ขออนุญาตเรียนเชิญท่านรองผู้อำนวยการ ฝ่ายวิชาการนะครับได้กล่าว วัตถุประสงค์ของการจัดการอบรมในครั้งนี้ เบื้องต้นนะครับให้ท่านผู้อำนวยการได้ได้รับทราบนะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านรองครับ
กราบเรียนท่านผู้อำนวยการท่านวิทยากรแล้วก็ผู้เข้ารับการฝึกอบรมทุกท่านค่ะ สำหรับวัตถุประสงค์ของโครงการนี้ก็คือเพื่อเพิ่มพูน ศักยภาพในการ ในการติดต่อสื่อสารทางด้านภาษาต่างประเทศนะคะโดยที่วิทยาลัยเราได้เลือกอยู่สองภาษาคือภาษาจีนกับภาษาเกาหลีนะคะในสำหรับคลาสนี้เป็นการอบรมภาษาเกาหลีขั้นพื้นฐาน ซึ่งมีผู้เข้ารับการอบรมทั้งสิ้นจำนวนสามสิบสามท่านนะคะ สำหรับในการอบรมนะคะอย่างที่ท่านอาจารย์ณัฐวุฒิได้เรียนท่านก็คือว่าเราเริ่มเรียนกันตั้งแต่ เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะคะมีเบรกอยู่ สิบห้า นาทีเพื่อที่ว่าจะให้เราได้ได้ผ่อนคลายกันนะคะ ในการดำเนินงานนี้นะคะ ใช้เงินอยู่ประมาณ หนึ่งหนึ่งแสน สองหมื่นกว่าบาทนะคะหนึ่งแสนสองหมื่นกว่าบาทนะคะระยะเวลาของการดำเนินการดำเนินกิจกรรมเนี่ยทั้งสิ้นจะ จะไปสิ้นสุดการเรียน จริงๆเลยก็คือจริงๆสำหรับวันวันที่เราเรียนสามชั่วโมงกันเนี่ยจะอยู่ที่เดือนพฤศจิกายนนะคะประมาณกลางๆเดือนก็จะเสร็จสิ้นโครงการนะคะท่านผอ.ก็เราก็จะมีการประเมินโดยที่ท่านอาจารย์ก็จะให้ข้อสอบเรามาแล้วก็เพื่อที่จะดูว่าการเรียนของเรานั้นมีความก้าวหน้าได้มากขึ้นแค่ไหนนะคะโดยวัตถุประสงค์ที่ ที่เราจัดมาในครั้งนี้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยตั้งแต่ ก่อนที่เราจะเขียนโครงการคือว่าเราได้ระบุตัวบุคคลที่ ที่จะมาเรียนก็คือว่า ตัวบุคคลที่จะมาเรียนก็คือจะเป็นบุคคลที่ที่เกี่ยวข้องกับการทำงานที่ต้องประสานงานกับต่างประเทศนะคะเช่น อ่าเช่นประชาสัมพันธ์นะคะประชาสัมพันธ์แล้วก็ทางด้านหลักสูตรนะคะด้านหลักสูตรด้านสื่อด้านของ งานความร่วมมือแล้วก็ทางด้านของงานทวิภาคีอะไรไปด้วยนะคะแต่ก็มีอาจารย์บางท่านที่ไม่สามารถที่จะมาอบรมกับเราได้เนื่องจากว่าติดสอนภาคสมทบนะคะอาจารย์ครับอาจารย์แล้วก็ ท่านผอ.ค่ะ ก็เลยมีมีบางส่วนนะคะก็เลยมีบางส่วนที่คาดหวังว่าจะ จะอยู่ในโครงการจะอยู่ในโครงการร่วมนะคะสำหรับการเรียนการสอนนะคะก็คือแผนกอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งเข้ามาเยอะหน่อยอะค่ะผอ.ในในในครั้งนี้อะค่ะท่าน นะคะทั้งนี้นะคะดิฉันขอขอบคุณ ท่านวิทยากรนะคะแล้วก็ ทุกๆท่านที่ทำให้ กิจกรรมนี้ได้ได้กำเนิดได้กำเนิดและได้เกิดขึ้นนะคะทั้งอาจารย์ด้วยนะคะแล้วก็ผู้เข้ารับการอบรมซึ่งเท่าที่เราเรียนมานี้ยังไม่มีใครขาดเลยค่ะผอ.เรียนกันทุกวันนะคะเรียนเรียนกันทุกวันนะคะถ้าวันนี้ท่านถ้าวันนี้ท่านไม่ติดภารกิจนะอยากให้ท่านอยู่ในคลาสด้วยค่ะ จากนี้ไปนะคะขอ ขอเรียนนำท่านผอ.นะ กล่าวเปิดนะคะ
ครับสวัสดี ท่าน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุภาพรบุญรุ่งนะครับประธานโครงการ อบรมภาษาเกาหลีพื้นฐาน ที่เคารพนะครับ ซึ่งท่านอาจารย์ สุภาพร กับผมก็ได้มีโอกาส ร่วมโครงการกัน ตอนคราวที่กระทรวงศึกษาธิการ จัดไปอบรมสัมมนาแลกเปลี่ยนเรื่องภาษาวัฒนธรรม ที่ประเทศเกาหลีเมื่อสองปีที่แล้วนะครับ ก็ไปในนามของกระทรวงศึกษาธิการผมก็ได้มีโอกาส ได้ไปเรียนรู้กับท่านอาจารย์ท่านอาจารย์เก่งมากนะครับต้อง กราบขอบคุณอาจารย์ด้วยนะครับที่ให้ ความรู้ให้ ประสบการณ์กับทางกระทรวงศึกษาธิการในคราวที่ไป ตอนนั้นนะครับ นี่ก็เป็นผลพวงที่ พวกเราได้ทำโครงการความร่วมมือ กับทางเกาหลีนะครับ ก็มีการจัดอบรมโครงการนี้ขึ้นมา อีกครั้งหนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นโครงการ ที่ดีมากนะครับ ที่ท่านรอง ดร.ทัชยาได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นะครับเรามีคุณครูอยู่ในนี้สิบห้าท่านใช่ไหมครับตอนนี้ ครับนี่ที่พอเห็นอยู่ก็มี ครับท่านอาจารย์ณัฐวุฒินะครับ อาจารย์ปนัดดานะครับ อาจารย์ Roongroj แล้วก็ มีลูกศิษย์อีกสิบห้าคนนะครับเสียดายว่าอยู่ใน ช่วงของ กิจกรรมการเรียนการสอนตามตารางปกตินะครับไม่งั้นก็จะมีคน สนใจนะครับทั้งครูบุคลากร นะไม่ใช่เฉพาะงานที่กล่าวมาเมื่อสักครู่นี้นะครับยังมีคนอื่นๆที่สนใจอีกจำนวนมากแล้วก็นักเรียนนักศึกษาของเราครับถึงแม้ว่าตอนนี้ เรียนออนไลน์เหน็ดเหนื่อยกันมาทั้งวันทั้งคุณครูทั้งนักเรียนนะครับท่านอาจารย์สุภาพรแต่ก็ไม่มีใคร ชัตดาวน์นะปิดหน้าจอหนีเรียนเดี๋ยวนี้หนีเรียนเนี่ยเขาหนีกันแบบสมัยใหม่แล้วนะครับ ไม่ต้องกระโดดรั้วนะครับนะไม่ ต้องทำแบบสมัยก่อนใช่ไหมครับอาจารย์ Roongroj นะครับ นะการการหนีเรียนทุกวันนี้ง่ายมากนะครับในยุคออนไลน์แต่ก็ได้รับ รายงานจากท่านอาจารย์ Roongroj นะที่เป็นเจ้าของโครงการแล้วก็ผมได้ โทรคุยกับท่านอาจารย์สุภาพรก่อนหน้านี้นะครับอาจารย์ ชื่นชมบอกว่า พวกเราตั้งใจเรียนกันเป็นเด็กนักเรียนที่น่ารักมากนะครับ แล้วก็ลูกศิษย์ก็เหมือนกันที่อยู่ในคลาสนี้เนี่ย นะอันนี้ตอนที่ปอพูดก็คงได้ยินอยู่นะครับนะก็ขอ ชื่นชมนะครับทั้งคุณครู ทั้งนักเรียนนะครับที่รู้จัก ใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ในช่วง ที่เราอยู่ในสถานการณ์โควิดตรงนี้นะครับมาพัฒนาความรู้ทางด้านภาษา ซึ่งท่านอาจารย์ สุภาพร ก็ได้เสียสละเวลานะครับ แล้วเราได้วิทยากรที่เก่งระดับประเทศนะครับ จาก คณะอักษรศาสตร์จุฬานี่ถือว่าสุดยอดที่สุดของประเทศไทยแล้วนะครับแล้วได้ ใบ ผ่านการอบรมนะครับนะ ได้มีโอกาส นะที่จะเอาไปใช้ประโยชน์ที่สำคัญตรงนี้ครับเรามีโอกาส นะที่จะต้อนรับคณะ เพื่อนอาจารย์ลูกศิษย์จาก ทางเกาหลีที่มาร่วมโครงการแลกเปลี่ยนกับเรา หรือเราก็มีโอกาสนะครับ ได้ใช้ในการทำงาน นะครับหรือการไปแลกเปลี่ยน ในอนาคตนะซึ่งช่วงวิกฤตตรงนี้เราใช้เวลาคุ้มค่ามากนะครับต้องขอบคุณ ท่าน รองดรทัตยาท่านอาจารย์ Roongroj Utamartra นะครับนะที่คิดทำโครงการพัฒนาเรื่องภาษาเกาหลีถึงแม้จะเป็นระดับพื้นฐานนะแต่ก็คิดว่า มีประโยชน์มากนะเพราะเป็นเรื่องที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับถ้าที่พอคุยกับท่านอาจารย์สุภาพรอาจารย์ Roongroj Utamartra แล้วเนี่ย ตรงนี้ครับนะเราไม่ต้องใช้ ระดับสูงอะไรมากก่อนนะเอาเบสิกเอาไวยากรณ์สำคัญ นะครับเอาเรื่องของ ฟังพูดอ่านเขียนเบื้องต้นที่จะได้ไปสู่ในระดับกลางหรือระดับสูงอะไรต่อไปได้นะครับ วันนี้เดี๋ยวผอ.จะได้ ส่งภาพกิจกรรมนี้ไปให้ทาง มิริมนะครับไปให้ทางครีเวตของเกาหลีได้เห็นศักยภาพความตั้งใจของ เทคนิคมีนบุรีและก็โครงการ ที่ท่านอาจารย์สุภาพรนะครับจะได้ไปเล่าไปบอกต่อจริงๆปีนี้เราก็จะมีโครงการ ไปประชุม ระดับนานาชาตินะครับกับประเทศสมาชิกทั่วโลกนะฮะแต่เนื่องจากสถานการณ์โควิดที่เกาหลีก็ยังรุนแรงอยู่ ท่านอาจารย์สุภาพรก็ได้เป็นตัวแทนของประเทศไทย นะครับเข้าร่วมประชุมสัมมนาออนไลน์ซึ่งมี มาจากทุกประเทศทั่วโลกนะครับอาจารย์สุภาพรได้พาผอ.ไปสัมผัสบรรยากาศวันนั้นแล้วนะครับในฐานะที่เป็นผู้บริหาร นะครับก็เห็นการแลกเปลี่ยนในเชิงวิชาการวัฒนธรรมกับเกาหลีซึ่งประเทศ เกาหลีนี่ให้ความสำคัญมากโดยเฉพาะพันธมิตรอย่างประเทศไทย นะพวกเราก็ทราบว่าเป็นประเทศที่ร่วมรบกันมาในสงครามเกาหลีนะครับ ท่าน อาจารย์นะได้ให้คำแนะนำในเรื่องโครงการดีๆกับเทคนิคมีนมาตลอดนะครับนั้นวันนี้ผมก็ต้องกราบ กราบขอบพระคุณท่านอาจารย์สุภาพรที่เคารพรักนะครับแล้วก็ภาควิชาอักษรศาสตร์ของจุฬา ที่ได้มาร่วมมือกันพัฒนา โครงการ พัฒนาชีวไทยกับต่างประเทศอบรมภาษาเกาหลีให้กับบุคลากรและก็นักเรียน นักศึกษาของเทคนิคมีนบุรีผมดูพื้นสีนี้สวยงามมากนะครับสีน้ำเงินเป็นสีประจำเทคนิคมีนบุรี แล้วก็สีชมพูก็ เป็นรั้วจามจุรีนะครับที่สวยงดงามมาก background นี่สวยงามจริงๆนะครับ เราได้ร่วมมือกันอย่าง ดีมากนะครับนะเป็นโครงการที่น่าชื่นชมผมก็ อยากจะ ขอขอบคุณท่านอาจารย์ ดรสุภาพรนะครับแล้วก็คณะทำงานทุกท่าน คุณครูที่เข้าอบรมทุกคนนะครับลูกศิษย์นักเรียนนักศึกษา ที่เข้าโครงการในรุ่นนี้อยากให้มีการ จัดโครงการในลักษณะแบบนี้นะครับอาจารย์ Roongroj ถ้าไง ทำรุ่นต่อๆไปหรือขยายในระดับกลางระดับสูงก็โคกับ ทางจุฬานะครับเราเป็นพันธมิตรที่ ดีต่อกันนะครับ ก็ขอให้ ได้นำเอาความรู้ประสบการณ์ที่ท่านอาจารย์ได้อบรมถ่ายทอด ในครั้งนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับ การศึกษากับการพัฒนาความร่วมมือ อาชีวะระหว่าง ประเทศไทยกับประเทศเกาหลีในอนาคตนะครับ กราบขอบพระคุณท่านอาจารย์สุภาพรอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็คณะทำงาน ครูทุกคนนะครับที่ได้เข้ามาร่วมในโครงการลูกศิษย์ด้วยนะครับที่ ได้ใช้เวลาว่างตรงนี้นะเหน็ดเหนื่อยจากการเรียนก็ยังเสียสละเวลามานะครับมาเรียนมาหาความรู้นี่เป็น วัฒนธรรมของเราชาวเทคนิคมีนบุรีนะครับ ที่ ต้องการเห็นการพัฒนาบุคลากรเห็นการพัฒนาลูกศิษย์ที่ยั่งยืนนะครับโดยเฉพาะเรื่องภาษาที่มีความสำคัญมากนะครับนะมีภาษานี่ เราได้เปรียบ นะครับไม่ใช่รู้แค่ทักษะวิชาชีพ นะรู้แค่ทฤษฎีแต่เรามีความรู้ด้าน การปฏิบัตินะสื่อสารได้นะครับนำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับนะก็กราบขอบคุณครั้งหนึ่งนะครับก็ขอให้การอบรม โครงการความร่วมมือเพื่อพัฒนาชีวะไทยกับต่างประเทศอบรมภาษาเกาหลีสำหรับครูและนักเรียนนักศึกษาของเทคนิคมีนบุรี นะครับประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับกราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการนะครับ ก็ขอบคุณท่านรองผู้อำนวยการด้วยนะครับ